รถมอเตอร์ไซค์ Naked Bike ที่กลับมาทวงบัลลังก์ในปี 2026 และกลายเป็นกระแสอีกครั้งบนท้องถนนก็คือ CFMoto 250 NK รุ่นล่าสุดที่ถูกปรับดีไซน์และอัปเกรดสมรรถนะให้ทันสมัยกว่าเดิม จนทำให้หลายคนหันกลับมามองแบรนด์ CFMoto ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง สำหรับคนที่กำลังมองหารถ Naked น้ำหนักเบา รูปทรงเท่ควบคุมง่าย และราคาไม่แรงจนเกินไปผมบอกเลยว่า 250 NK คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดในปีนี้ และวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักรถคันนี้ตั้งแต่ดีไซน์ ภายนอกฟีเจอร์ระบบเครื่องยนต์การใช้งานจริงความรู้สึกขณะขับและจุดเด่นที่แท้จริงว่าทำไมมันถึงยังเป็นรถที่หลายคนกลับมาพูดถึงในปี 2026 แบบละเอียดครบถ้วนเหมือนอยู่หน้ารถจริง ๆ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อน CFMoto 250 NK ยังคงคาแรคเตอร์ความเป็นสปอร์ตเนคเก็ตสายดุเหมือนเดิม แต่เพิ่มเส้นสายและดีเทลให้ดูทันสมัยขึ้น เช่นไฟหน้าแบบ full LED ที่มีความเฉียบมากขึ้นกว่าเดิม ไฟ DRL โฉบเฉี่ยวพร้อมกับดีไซน์ fairing ด้านข้างที่คมขึ้น ทำให้ตัวรถดูดุขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้จะเป็นเครื่อง 250cc แต่ความรู้สึกโดยรวมของตัวรถให้ความรู้สึกเหมือนรถระดับ 400cc เลยทีเดียวนอกจากนี้ยังมีการปรับโทนสีใหม่ที่เรียกว่าดูแพงกว่าเดิมชัดเจน ทั้งสีดำด้านเทาเมทัลลิกและน้ำเงินเข้มสไตล์สปอร์ตที่ทำให้ภาพรวมของรถดูพรีเมียมขึ้นเยอะ ใครที่เห็นตัวจริงมักจะพูดเหมือนกันว่า หน้าตาโหดเกินราคา ส่วนของเฟรมและรูปทรงโดยรวมยังคงความเป็น naked แบบกระชับตัว มาพร้อมความสูงเบาะที่กำลังดีนั่งสบายทั้งคนตัวเตี้ยและคนตัวสูง การจัดท่านั่งค่อนข้างโปร่งหลังไม่งอเกินไปแขนไม่ตึงจนเมื่อยทำให้ขับทางไกลได้โดยไม่รู้สึกเหนื่อย ขนาดตัวรถเหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องการความคล่องตัว แต่ในขณะเดียวกันก็ยังพอมีความใหญ่จนดูมีตัวตนบนท้องถนน ไม่ดูเล็กจนเหมือนรถคลาสต่ำกว่า มาดูเรื่องฟีเจอร์กันบ้างปี 2026 CFMoto จัดเต็มมากขึ้นทั้งเรือนไมล์แบบ TFT ที่สามารถปรับธีมได้ 2 แบบแสดงผลชัดเจนทั้งกลางวันกลางคืน มีระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อแจ้งเตือนสายเรียกเข้าและข้อมูลพื้นฐาน ระบบไฟ LED รอบคันระบบเบรก ABS ที่ให้มาครบทั้งหน้าและหลังซึ่งถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากสำหรับผู้ใช้มือใหม่หรือคนที่ต้องขับในเมืองที่มีจังหวะเบรกบ่อยๆ การให้ ABS มาครบถือว่าช่วยเพิ่มความมั่นใจได้เยอะ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ upside down ทำให้การเกาะถนนและการซับแรงสะเทือนค่อนข้างดีเกินราคา ช่วยให้รถนิ่งขึ้นเวลาขับเร็วไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเลนการเข้าโค้งหรือการขับบนถนนที่มีคลื่นนิดๆก็ยังให้ความมั่นคงส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวแบบโมโนช็อคปรับพอ preload ได้ ซึ่งตอบโจทย์ทั้งคนที่ขับคนเดียวและคนที่มีซ้อนท้ายบ่อยๆ ไม่เด้งเกินไปไม่แข็งเกินไป และถือว่าช่วงล่างเซ็ตมาได้ค่อนข้างดีสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง เข้าสู่หัวใจสำคัญคือเครื่องยนต์ CFMoto 250 NK มาพร้อมเครื่องยนต์ 250cc แบบ 1 สูบ DOHC ให้แรงม้าประมาณ 26 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ราว 22 นิวตันเมตร ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปทั้งในเมืองและทางไกล อัตราเร่งต้นค่อนข้างดีติดมือการออกตัวจากไฟแดงไม่อืดและสามารถเร่งแซงได้อย่างมั่นใจ โดยเฉพาะความเร็ว 60-100 กิโลเมตร ชั่วโมง นั้นจัดว่าเร็วพอสมควรเสียงเครื่องยนต์มีเอกลักษณ์แบบรถสูบเดียวที่ดุดันเล็กๆ เมื่อรอบขึ้นสูงจะให้ความรู้สึกเร้าใจขึ้น และด้วยการปรับเซต ECU ใหม่ในปี 2026 ทำให้การตอบสนองของคันเร่งแม่นยำขึ้นกว่าเดิม ลดอาการกระตุกในรอบต่ำที่รุ่นก่อนเคยเจอ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีดที่เข้าเกียร์ได้ค่อนข้างนุ่ม การตบเกียร์ไม่แข็งจนเกินไปการไล่รอบในแต่ละเกียร์ทำได้ดี ไม่ค้างรอบหรือกระโดดรอบจนเกินไปทำให้การขับในเมืองลื่นไหล ส่วนเรื่องความเร็วปลายสามารถวิ่งได้ประมาณ 140 บวกกิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับรถในพิกัดนี้ และไม่สั่นจนเกินไปในช่วงความเร็วสูง เครื่องยังให้อารมณ์ที่มั่นคงอยู่ ในด้านการควบคุม 250 NK ยังเป็นจุดเด่นเสมาอามาตัวรถมีน้ำหนักประมาณ 150 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าไม่หนักมากทำให้ควบคุมง่ายอย่างเหลือเชื่อ เหมาะสำหรับมือใหม่หรือผู้หญิงก็ขับได้สบาย แฮนด์กว้างกำลังพอดีทำให้พลิกเลนได้ง่ายการเลี้ยวในพื้นที่แคบหรือการมุดรถติดทำได้ดีมาก ความรู้สึกตอนเข้าโค้งถือว่าดีกว่าที่คาดไว้ ระบบเบรกให้ความมั่นใจมีน้ำหนักเบรกที่ไม่กระด้างเกินไป หน้าไม่ปักและหลังไม่ปัดช่วยให้ขับเร็วแล้วรู้สึกปลอดภัย อีกจุดที่หลายคนชอบคือเรื่องค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงเท่ารถญี่ปุ่น น้ำมันเครื่องอะไหล่พื้นฐานผ้าเบรกยางหรืองานซ่อมต่างๆ ราคาค่อนข้างจับต้องได้ที่สำคัญคืออะไหล่เริ่มมีให้เลือกเยอะขึ้นในปี 2026 ทั้งของแท้และของแต่งไม่ว่าจะเป็น slip-on เบรกปั๊มบนมือคลัตช์กันล้มหรือของตกแต่งสไตล์สปอร์ตที่ช่วยให้รถคันนี้ดูดีขึ้นแบบจัดเต็ม สำหรับความรู้สึกในการขับจริง ถ้าขับในเมือง 250 NK ให้ feeling ที่คล่องตัวมากมุดง่ายเบรกดีแรงพอไม่อึดแต่ก็ไม่ดุจนควบคุมยากเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถคันแรก หรือคนที่อยากเปลี่ยนจากรอเรือถอถุง 150 ขึ้นมาเป็น 250cc แบบที่ไม่ต้องจ่ายแพงเกินไปส่วนถ้าขับทางไกลก็ถือว่าโอเคมาก เครื่องเดินนิ่งที่ความเร็วเดินทาง 90-110 กิโลเมตร ชั่วโมง ไม่สั่นจนเป็นปัญหาถังน้ำมันจุประมาณ 12.5 ลิตรทำให้สามารถวิ่งได้ไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย ประหยัดน้ำมันพอสมควรเมื่อเทียบกับรถในคลาสเดียวกัน ถ้าถามว่ารถรุ่นนี้เหมาะกับใครผมบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่ต้องการรถที่ครบเครื่อง ดีไซน์ที่ราคาไม่แรงขับง่ายดูแลง่าย และยังได้สมรรถนะที่เกินราคาไปไกล เหมาะทั้งมือใหม่ที่อยากได้รถดีๆไว้เริ่มต้น และมือเก่าที่อยากได้รถ naked คล่องตัวมาใช้งานในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังเหมาะกับสายแต่งรถที่อยากเอามาเล่นของ ให้ลุคแบบสปอร์ตดุๆตามสไตล์ที่ชอบ โดยรวมแล้ว CFMoto 250 NK รุ่นปี 2026 คือรถที่ได้รับการพัฒนาให้ดีกว่ารุ่นก่อนแทบทุกด้าน ดีไซน์สวยขึ้นเทคโนโลยีมากขึ้นเครื่องตอบสนองดีขึ้นช่วงล่างมั่นคงขึ้น และยังคงจุดเด่นเรื่องความคุ้มค่าราคาไว้ได้อย่างครบถ้วน ใครที่กำลังมองหารถ naked พิกัด 250cc ที่ราคาเข้าถึงง่ายและได้สเปคคุ้มๆ ก็ต้องบอกเลยว่า 250 NK เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง ถ้าชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง road ruhsh ไว้ด้วยครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ